ตั้งมากมาย ถ้าอยากจะดูมากก็หน้าทอดกฐิน เดือนหนึ่งนี่คนจะไปทุกวันรถบัสไม่ขาดก่อนจะไปทอดกฐินภาคอีสานก็ต้องแวะมากราบมาไหว้หลวงพ่อโต เป็นจำนวนมาก และไปที่วัดหลวงพ่อโตคุณสรพงศ์ก็เป็นผู้ที่มีความหนักแน่นและใจบุญ ใครไปแล้วก็เมื่อก่อนเลี้ยงรัดหน้าทุกวัน เขาญาติโยมไปหรือที่เขาเดินทางไปเขาก็แวะไปทานราดหน้ากัน ก็บอกราดหน้าอร่อยก็เลยสรพงศ์ก็เลี้ยงกันมากมายทั้งวัน แต่เช้าจนเย็น ตั้งแต่ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ตั้งแต่หกโมงเช้าหนึ่งโมงเช้าถึงเย็นน่ะถึงสี่โมงเย็นทุกวันห้าโมงเย็นทุกวันเมื่อก่อน ตอนหลังๆนี้ก็เลยว่าตอนเป็นโควิดเลยทุกอย่างก็เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนไป สังคมก็เปลี่ยนเศรษฐกิจก็เปลี่ยนธุรกิจก็เปลี่ยน เลยเปลี่ยนหมด คนจะไปมาหาสู่กันก็ยาก ก็เลยตามเหตุตามสถานการณ์ ก็ไม่ได้เลี้ยงทุกวันนะช่วงนี้ช่วงหลังๆมานี่ก็เลี้ยงเป็นบางโอกาสที่มีงาน แต่ว่างานของสรพงษ์งานของหลวงปู่โตนี่ก็มีการเลี้ยงกันอยู่แต่ไม่ใช่ทุกวันเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี้ก็เลี้ยงกันทุกวันมีแต่ขาด ก็นี่เป็นปกติคุณสรพงษ์จะใครมาแล้วก็จะต้องให้ไปบอกว่าทานรัดหน้ากันทุกคน ก็บางคนเขาบอกว่ามาแล้วเขาชอบใจ เขาติดใจรัดหน้าที่ของหลวงปู่โต ที่ตั้งอยู่ว่ารัดหน้าชาววัง ก่อนนี้ก็คนทำงานอยู่ในนู้นแหละ ก็มาสอนมาให้คนที่นี่ทำ อะไรคนทำก็มีความตั้งใจ มีมีพื้นฐานในด้านการทำอาหารส่วนนี้ ก็เลยทำให้รัดหน้าเนี่ยคือถูกปากถูกใจของพี่น้องทั้งหลายที่มากราบมาไหว้หลวงพ่อโต และขณะที่ตอนสร้างหลวงพ่อโตสมัยโน้นสมัยสิบปีหลังที่ผ่านมานั้น อาตมาเองกับคุณสรพงษ์คุณดวงเดือน ก็เพื่อจะเสนอกิจกรรมให้กับคนทุกคนได้มากราบมาไหว้ได้บำเพ็ญเรื่องบุญกุศลและความดี ให้ทุกคนมาสวดมนต์ภาวนา มาฟังเทศน์ เมื่อก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วนี่เป็นพันกว่าคนวันละพันกว่าก็มี ที่นับดูนับดูว่าวันที่มากที่สุดคือพันสี่ร้อยคน นั่งเต็มวิหารหมด รอบวิหารเต็มวิหารวิหารมุกวิหารอะไรก็เต็มหมด ถ้าพันสี่ร้อยคนเมื่อก่อน ก็มาเลิกตอนที่มีโควิดนี่แหละ เพราะว่าทาง ทางรัฐบาล หรือทางคณะพระสงฆ์ให้ความร่วมมือร่วมใจ ว่าทำกิจกรรมอันนั้นกลัวจะโรคต่างๆทั้งหลาย กลัวจะเกิด เลยว่าเราพักได้เราก็ถือโอกาส พักก่อน ว่า โอกาสต่อไปก็ยังไม่ เริ่มว่าจะทำเมื่อไหร่อะไรไง ก็ทำมาตลอด สรพงษ์ดวงเดือนก็ให้เป็นโครงการของอาตมา ถ้าใครมาสวดมนต์แล้ว มาสวดมนต์ไหว้พระ ถึงวันเสาร์ ก็แจกข้าวสาร พี่น้องมาสวดมนต์คนละห้ากิโล ทุก วันเสาร์ ในเดือนหนึ่ง แล้วก็ท่าน ถ้าให้เงินคนแก่ตั้งแต่หกสิบห้าปีขึ้นไปก็คนละพัน ต่อเดือน อันนี้เป็นโครงการของสรพงษ์และอาตมาคนดำเนินงานตัวนี้ อันนี้แหละก็เป็นเจตนาของหลวงปู่โต หลวงปู่โตท่านตอนมีชีวิตอยู่ ท่านก็เป็นผู้ที่มีความเสียสละ ท่านก็บริจาคให้ทานสงเคราะห์อนุเคราะห์บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดถึงผู้คน อันนี้ก็ทำมา เก่าก่อน แต่ตอนหลังมาเนี่ยสรพงษ์มาสืบสานคือมาต่อยอด จากที่หลวงปู่โตทำไว้ ก็เลยได้ทำมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนเกิดโควิด ก็เลยมาหยุดกัน แล้วก็สรพงษ์ก็ จะเคยพูดว่า ถ้าใครมาถึงหลวงปู่โตแล้ว ถ้าใครมาขออะไร ไม่กลับมือเปล่า ก็ต้องได้ เพราะหลวงพ่อคูณเคยบอกเคยสอนไว้มาก่อน อย่าให้เขาผิดหวัง ถ้าเขามา ต้องให้ อย่ากลับมือเปล่า ไม่สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ต้องให้ ไป อันนี้คือสิ่งที่ เป็นความดีสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เพราะคนเราถ้าช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันไป เมื่อให้กันได้ก็ต้องให้กันไป แต่ถ้า ไม่ให้เขาไม่ช่วยเขาถึงจะให้ได้ก็ไม่ให้ถึงช่วยได้ก็ไม่ช่วย อย่างนั้นถือว่า ยังไม่ถูกหลักธรรมและคำสอน เท่าที่ควร เท่าที่ควรเราต้อง มีแบ่งปันกัน เหมือนประเทศไทยที่มีโควิดช่วงแรกๆ ก็แบ่งปันใครมีมากก็ไปแบ่งปันกัน ทั่วทุกคนทุกแห่ง แต่ทางหลวงพ่อโตทำมานานนะแบ่งปันกันมาตลอด หลวงพ่อคูณก็แบ่งปันกันมาตลอดเหมือนกัน ตั้งแต่สมัย ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้ว ก็ทำมาอยู่อย่างนั้น คือตามหลักธรรมและคำสอน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ อาตมาเองก็อยู่กับหลวงพ่อคูณมานาน อยู่มาตั้งแต่พศ ที่อยู่ด้วยกันมาพศสิบสอง อยู่กันมาตลอด ก็เลยได้ สืบสานสืบทอด ของการสืบทรัพย์ของหลวงพ่อที่เคยทำให้กับเสียสละ หรือให้อนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ ที่ลูกศิษย์ที่เข้ามา อาตมาเคยบอกเคยชี้แจงให้กับญาติโยมทั้งหลายรับฟังว่า ถ้ารักพระศาสนาต้องพัฒนาวัด ถ้ารักวัดให้พัฒนาพระเณร ถ้ารักพระเณรให้พัฒนาการศึกษา ถ้ารักประเทศชาติต้องพัฒนาคน ถ้ารักคนให้พัฒนาที่จิตใจ พัฒนาอะไรก็ติด ถ้าจิตไม่พัฒนา พัฒนาอะไรก็พัฒนาเถิด แต่ไม่ประเสริฐเท่าพัฒนาจิต ธรรมะท่องได้แต่ไร้ความหมายถ้าไม่เข้าใจในธรรม ท่องเฉยๆก็ดีกว่าคนไม่รู้ แต่ถ้าคนทำได้ หรือปฏิบัติได้ ทำถึงดีกว่าคนรู้อีก คนรู้เพียงแต่รู้เฉยๆ แต่ไม่ได้ทำหรือทำก็ไม่ได้ อันนี้ตามหลักธรรมว่าที่ศาสนาจะมั่นคงถาวรขึ้นมาได้ ก็เพราะการเสียสละการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็คนที่มีกินมีใช้ ก็ช่วยเหลือที่คนยากไร้ วัดไหนที่ยังไม่ได้พัฒนาก็ช่วยกันพัฒนาประเทศไทยก็เป็นอย่างนั้นที่มีวัดอยู่มาก ก็เพราะ รักศาสนา ทำไมถึงว่าแต่ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเขาว่า วัตถุนี้เป็นแต่เพียง ไม่สู้คำสอนไม่ได้ แต่อาตมาเองบอกว่าคำสอน